สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับการวิเคราะห์บอลกับช่องสถานีบอลสเต็ปนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมก็จะมี สี่ คู่ด้วยกันนะครับผมเป็นฤดูกาลของ สองพัน ยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูคู่แรกกันเลยนะครับ โอเคนะครับไปดูกันนะครับคู่แรกนะครับไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างฟูแล่มเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับราคาเปิดมาที่แมนยูไปเยือนต่อด้วยครับปอป่านะครับซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันมาเป็นเกม เอฟ เอ คัพนะครับก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับสิบเกมล่าสุดนะครับผมที่เจอกันมานะเป็นฝั่งของแมนยูนะไปเยือนนะครับ อ่าโทษทีนะแมนยูผู้ไปเยือนเนี่ยนะครับผมชนะไปถึงเจ็ดเกมเสมอสองเกมแพ้เพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นนะครับไปดูนะครับผมหกเกมล่าสุดนะครับผม หกเกมล่าสุดของฟูลแลมเนี่ยนะครับผมชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับส่วนแมนยูนะชนะสองเสมอสามแพ้หนึ่งไปดูเกมนะครับผมของอ่าทางฝั่งของฟูลแลมเจ้าบ้านนะครับผมสิบเกมเนี่ยนะครับ ชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้สี่นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างดูดีเหมือนกันนะสำหรับฟูลแลมนะครับซึ่งเกมหน้านะครับฟูลแลมจะต้องนะครับไปเยือนทางฝั่งของบริสตอลซิตี้นะครับเป็นเกม อ่าลีกคัพนะครับไปดูทางฝั่งของแมนยูกันบ้างนะครับผมสิบเกมล่าสุดของแมนยูผู้ไปเยือนนะครับผมชนะสี่เสมอสามแพ้สามนะครับก็ยังถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะสำหรับแมนยูนะครับเกมล่าสุดนะครับผมเปิดฤดูกาลมานะครับเล่นในบ้านของตัวเองนะครับแพ้ให้กับอาร์เซนอลไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าแมนยูนะรูปเกมนะค่อนข้างดูดีเลยแหละนะครับผมก็ โชคอาจจะยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับแมนยูนะ ห้าเกมของเขากับการไปเยือนเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับก็ ดูแล้วนะเชื่อว่าขุมกำลังของ แมนยูนะยังยังดูน่ากลัวกว่าของทางฝั่งของ เจ้าบ้านนะครับผมซึ่งนะครับ เกมหน้าเนี่ยทางฝั่งของแมนยูจะต้องไปเยือนกิมบี้ทาวน์นะเป็นเกมลีกคัพนะผม เจ้าบ้านนะผมอยู่ในอันดับที่เก้านะครับส่วนแมนยูอยู่อันดับที่สิบสี่นะครับผมก็มีอยู่ทางฝั่งของฟูลแลมมีหนึ่งแต้มนะครับแมนยูมีอยู่ศูนย์แต้มนะครับที่แพ้อาร์เซนอลมานะครับวันนี้ยังไงก็แล้วแต่นะครับสำหรับ ทัศนะของ สถานีบอลสเต็ปเนี่ยนะครับก็ขอยกให้เชียร์ทางฝั่งของ ผู้ไปเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟันธงครับผม ไปดูคู่ที่สองกันต่อนะครับไปกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับคู่ระหว่างลิวเจอกับโมนาโกโมนาโกไปเยือนต่อด้วยราคาปอป่าเช่นกันครับ สิบเกมล่าสุดนะครับที่เจอกันมานะเป็นทางฝั่งของ ลิวนะครับผมชนะสี่เสมอสี่แพ้สองนะครับ ไปดูเกมของริวนะครับหกเกมล่าสุดนะครับผมทุกรายการทั้งเหย้าและเยือนนะครับผมชนะสองเสมอสองแพ้สองนะครับส่วนโมนาโกชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับสิบเกมของริวนะครับชนะสี่เสมอสามแพ้สามนะครับผม ห้าเกมในบ้านของริวนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยแหละนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ให้ใครเลยสำหรับห้าเกมในบ้านของ ริวนะครับผมเกมหน้าเนี่ยนะครับริวจะต้องไปเยือนทางฝั่งของรอยองนะครับเป็นเกมในลีกของฝรั่งเศสนะครับ ไปดูทางฝั่งของโมนาโกกันบ้างนะครับผมสิบเกมนะครับผมชนะหกเสมอสองแพ้สองเกมล่าสุดเปิดฤดูกาลมานะครับเล่นในบ้านตัวเองชนะทางฝั่งของเลออาร์ไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับก็ ถือว่าโดยรวมนะโมนาโกเปิดฤดูกาลมาถือว่าค่อนข้างสวยเลยแหละนะครับ ก็สำหรับห้าเกมนะครับของโมนาโกนะกับการไปเยือนเนี่ยนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ เกมหน้าโมนาโกจะต้องต้อนรับการไปเยือนของสตาร์บุกนะครับเป็นเกมลีกเอิงนะครับผม ตารางคะแนนนะครับผมเปิดฤดูกาลมาเนี่ยทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับผมเสมอหนึ่งนะครับผมมีอยู่อ่าหนึ่งแต้มเท่านั้นอยู่อันดับสิบนะครับส่วนทางฝั่งของโมนาโกเนี่ยนะครับ ชนะสามประตูต่อหนึ่งนะผลประตูได้เสียนะค่อนข้างเยอะเลยนะ ก็ตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งอยู่นะสำหรับโมนาโกนะครับวันนี้ยังไงก็แล้วแต่นะทางฝั่งของสถานีบอลสเต็ปเนี่ยก็ ยังยกให้ทางฝั่งของโมนาโกยังดูเหนือกว่าทางฝั่งของริวอยู่นิดหน่อยนะครับเลทในราคาปอปาผมมองว่า ทางฝั่งของโมนาโกก้าวข้ามได้แน่นอนนะครับคู่นี้เลือกเชียร์ทีมเยือนไป โมนาโก ฟันธงครับผม ไปดูคู่ที่สามกันต่อนะครับไปกันที่เดนมาร์กซูเปอร์ลีกานะครับคู่ระหว่างมิดทิลแลนด์นะครับผมเจอกับซิลเคบอกนะครับผมมิดทิลแลนด์นะเล่นในบ้านตัวเองต่อด้วยราคาครึ่งควบลูกนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันมานะเป็นเกมกระชับมิตรนะครับผมก็มิดทิลแลนด์ชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับสิบเกมที่เจอกันมานะครับเป็นทางฝั่งของมิดทิลแลนด์เจ้าบ้านชนะหกเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับก็ถือว่านะครับ สถิติข่มกันอยู่นะสำหรับมิดทิลแลนด์กับซิลเคบอกนะครับ หกเกมของมิดทิลแลนด์นะครับผมชนะสามเสมอสามนะครับส่วนซิลเคบอกเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้สองนะครับเกมล่าสุดนะครับผมทางฝั่งของ มิดทิลแลนด์นะครับไปเล่นในรายการยูฟ่ายูโรปาลีกนะเอาชนะทางฝั่งของ คู พี เอส ไปสี่ประตูต่อศูนย์นะท่วมท้นเลยนะครับก็นัดหน้านะครับไม่ต้องกังวลอะไรมากมายแล้วสำหรับมิดทิลแลนด์นะครับ สิบเกมนะครับของมิดทิลแลนด์เนี่ยชนะห้าเสมอห้ายังไม่เคยแพ้ให้ใครเลยสำหรับทางฝั่งของมิดทิลแลนด์นะครับผมห้าเกมกับการเล่นในบ้านนะครับผมชนะสามเสมอสองก็ยังไม่เคยแพ้ให้กันกันนะครับสำหรับ มิดทิลแลนด์นะครับเกมหน้ามิดทิลแลนด์นะครับผมจะต้อง ไปเยือน คู พี เอส นะครับเป็นเกมยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับผมนัดที่สองนะที่เจอกับ คู พี เอส นะครับนัดแรกนะก็เอาชนะไปนะครับสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ ไปดูทางฝั่งของอ่าซิงเคบอกผู้ไปเยือนกันบ้างนะครับสิบเกมล่าสุดเนี่ยนะครับชนะสองเสมอสามแพ้ไปถึงห้านะครับผม ซึ่ง ดูแล้วเป็นรองอยู่เยอะสำหรับซิลเคบอกนะครับไปดูห้าเกมกับการไปเยือนกันบ้างนะสำหรับซิลเคบอกเนี่ย ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับก็ ดูแล้วไม่น่าเชียร์จริงๆสำหรับซิลเคบอกนะครับ เกมหน้านะครับซิลเคบอกจะต้องต้อนรับการมาเยือนของซอนเดอร์ไจสกี้นะครับเป็นเกมในลีกของ เดนมาร์กนะครับผม ในส่วนของตารางคะแนนนะครับผม ทางฝั่งของเจ้าบ้านมิดเทลแลนด์เนี่ยนะครับผมอยู่อันดับสามนะครับผมมีอยู่เก้าแต้มนะครับตามหลังโคเปนเฮเกนอันดับหนึ่งอยู่สามแต้มนะครับ ถ้าหากวันนี้นะชนะได้เนี่ยก็อาจจะขึ้นไปเป็นที่หนึ่งก็เป็นได้นะครับเพราะว่า ลูกได้เสียอาจจะเยอะกว่าด้วยซ้ำไปนะครับส่วนซิลเคบอกนะครับผมอยู่อันดับที่เก้าจากสิบสองทีมนะครับผมมีอยู่หกแต้มเท่านั้นผ่านไปห้าเกมแล้วทั้งคู่นะครับวันนี้ยังไงก็แล้วแต่นะครับทัศนะของสถานีบอลสเต็ปเนี่ยนะครับเลือกให้เชียร์ เจ้าบ้านอย่างมิดเทลแลนด์ไปนะครับในราคาครึ่งควบลูกฟันธงครับผม มาถึงคู่สุดท้ายนะครับไปกันที่เบลเยียมโปรลีกนะครับผมก็ทางฝั่งของ ลาลูริเย่นะครับผมเจอกับทางฝั่งของ เซงกิรุสนะครับผมเซงกิรุสไปเยือนต่อด้วยราคา ลูกควบลูกครึ่งนะครับผมก็นัดล่าสุดที่เจอกันมาเมื่อปีสองพันเก้านู่นแล้วนะก็เป็นทางฝั่งของเซงกิรุสเนี่ยชนะไปสามประตูต่อศูนย์นะครับ ไปดูนะครับผมหกเกมนะครับผมของ ลาลูรี่นะครับผมก็ ชนะสองแพ้สี่นะครับผมส่วนเซงกิรุสเนี่ยชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งก็ถือว่าดูดีกว่าเยอะนะครับผมทางฝั่งของผู้ไปเยือนอย่างเซงกิรุสนะครับสิบเกมนะครับของเจ้าบ้านเนี่ยนะครับชนะสองเสมอสองแพ้ไปถึงหกนะครับเกมล่าสุดเนี่ยนะแพ้ให้กับแซงทูดองไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับ เกมในบ้านของเขานะครับผมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับก็ถือว่ายังมีชนะอยู่บ้างนะสำหรับเจ้าบ้านนะครับเกมหน้านะจะต้องไปเยือนทางฝั่งของเมเชเลนนะครับ ไปดูทีมผู้ไปเยือนอย่างแซงกิรุสกันบ้างนะครับผม ก็สิบเกมนะครับผมทั้งเย้าและเยือนและทุกรายการเนี่ยนะชนะหกเสมอสองแพ้สองนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเอาชนะทางฝั่งของสตองดาริแอดไปสามประตูต่อศูนย์นะครับเกมในลีกนะครับ ส่วนห้าเกมกับการไปเยือนนะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับสี่เกมหลังสุดยังไม่แพ้เลยสำหรับแซงกิรุสนะครับผม ก็นะครับเกมหน้านะทางฝั่งของแซงกิรุสจะต้องต้อนรับการไปเยือนของอันเดอร์เลชนะครับเกมในลีกของเบลเยียมนะครับ ในส่วนของตารางคะแนนนะครับผม เจ้าบ้านนะครับผมก็ตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสามจากสิบหกทีมมีอยู่สามแต้มเท่านั้นผ่านไปสี่เกมนะครับ ในส่วนของผู้ไปเยือนอย่างแซงกิรุสเนี่ยก็ชนะสามเสมอหนึ่งยังไม่แพ้เลยนะครับยิงไปถึงสิบสองลูกนะครับเสียเพียงแค่สามลูกเท่านั้นนะครับตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งมีอยู่สิบแต้มเท่ากับแซงทุยดองนะครับ ดูแล้ววันนี้นะผมไม่ต้อง คิดให้มากเลยนะครับสำหรับ ในคู่นี้นะครับผมนะในราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับผมยกให้ทั้งฝั่งของผู้ไปเยือนอย่าง แซงกิรุสนะครับผมสองลูกมีแน่นอนนะครับคู่นี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟันธงครับผม สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ติดตามอยู่นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ